ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับ กลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ท่านทำในวันนี้มาจากร้านที่ชื่อว่าลาบโคราชลุงหนึ่ง
ลุง <laughs> ชื่อพอชื่อพอฟังชื่อแล้วแบบมันคัดค้านกับตัวเจ้าของอ่ะเจ้าของยังไม่น่าจะเป็นลุงเลย
เขาอยากแก่
ฮะ
เขาอยากแก่เขาบอกว่าเขาไม่ชอบเขาอยากแก่จริงเขาอยากให้คนเรียกเขาว่าลุงลุงลุงเขาเลยตั้งแต่ไหนแต่ไรมาเขาเลยตั้งชื่อเขาว่าลุงหนึ่ง
ลุงหนึ่ง
อ๋
จริงๆจริงๆ
อ่ะหนูอาอาเดาดีกว่า
อ
ว่าเจ้าของร้านกับหนูเนี่ย
ทำไม
หนูว่าอายุไม่ไม่ห่างจากหนู
ไม่อ๋อมาใกล้เคียงกัน
ใกล้เคียงกัน
อ๋อมัน
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าจริงไม่จริงแต่เมนูที่ลาบโคราชลุงหนึ่งจะมาสอนในวันนี้คือเมนูที่เรียกว่าต้มแซ่บซี่โครงอ่อน
โห
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณชยุทธมาลัยศรีจากลาบโคราชลุงหนึ่งครับ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวมาดูดิมาดูดิจริงไม่จริง
พี่หนึ่งสวัสดีครับ พี่หนึ่งเป็นคนโคราชปะครับ
มาดู
คนโคราชครับ
อยู่ตรงไหนนี่อยู่ที่ไหน
อ่า
อยู่อำเภอชุมพวงครับผม
โคราชอยู่ อยู่ชุมพวงมาอยู่กรุงเทพนานยังครับ
ชุมพวง
ได้ยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว
อู้ถ้ายี่สิบปีน่าจะแก่กว่าหนู
แย่แล้วแย่
ถ้ายี่สิบปีก็น่าจะแก่กว่าหนู
แย่มาอยู่กรุงเทพมายี่สิบกว่า
ครับ
ปีนี้พี่หนึ่งอายุเท่าไหร่ครับ
ปีแล้ว
ห้าสิบสี่ครับ
อ่าห้าสี่
นะไกลเลยฮะ
โอ้ยแกแกวันละเป็นสิบปีเลย
ไม่ เพราะ
ไกลเลยฮะไกล
ใช่ไหม
ใช่ใช่
เลย
สิบปีสิบปี
อ่าก็
หนูสี่สิบสี่ไง
ก็ใช่ไงบอกไกลเลย
แต่ว่าคือนึกว่าถ้าถ้าคนขออนุญาตพี่หนึ่งนะคือนึกว่าแบบว่าถ้าเพื่อนหนูอาเชื่อไหมว่าคนที่อยู่ต่างจังหวัดอ่ะเนี่ยหนูกลับไปหาเพื่อนหนูทุกวันหนูต้องยกมือไหว้มันนะ
เออ เพราะว่านึกว่า
นึกว่าเป็นพ่อนึกว่าเป็นลุง
เออ เออเขาเขาโดนแดดโดนฝน
ใช่เพื่อนหนูหนูว่าเอ้านี่มึงเหรอเนี่ย
อืม จริงนี่เรื่องจริง
นึกอ๋อตอนนี้พอพี่พี่หนึ่งมาอยู่กรุงเทพยี่สิบปีแน่นอนคนมาอยู่กรุงเทพก็จะดูแบบเต่งตึงขึ้นอันนี้ยอมรับ
มันไม่โดนแดดโดนฝนนี่
ใช่ใช่
และที่สำคัญที่สุดเลยนะอย่างคนในวงการบันเทิงอย่างพวกผมเนี่ยที่ว่ามันดูดูดีในทีวีนะมันแต่งหน้าทำผม
ใช่
ทุกวัน
ทุกวันทุก
ใช่
เนี่ย
วันจริงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือมันต้อง alert มันต้องตื่นตัวต้องอ้าวแม่
ใช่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 
คนธรรมดาใครอายุขนาดนี้ใครก็จะมาเที่ยวร้องเที่ยวเต้นน่ะใช่ไหม
ใช่ เนี่ยอย่างได้ดูแล้วพิธีกรอยู่ๆก็เต้นนะพี่หนึ่งใช่ไหมเห็นไหม
เห็นป่ะ
นี่แล้วผมไม่ได้นะเมื่อกี้พี่หนึ่งหันสบตาตอนจังหวะนี้เราบอกเนี่ยพวกผมเนี่ยแต่งหน้าแต่งตาทำผมนะพี่หนึ่งแบบอ๋อสงสัยกลับไปต้องแต่งหน้าทุกวันแล้ว
ไม่เขาไม่ได้คิดอย่างนั้นคุณคิดผิด
เอาเหรอ
ไม่ได้คิด
ก็คิดว่าไงครับ
โหได้แค่นี้เหรอ
โอ้เจ็บปวด
ร้านอยู่ตรงไหนครับพี่หนึ่ง
อยู่ถนนชัยพฤกษ์ตัดกับราชพฤกษ์ที่จะตรงมาทางบางบัวทองไทรน้อย
มันไม่ถูกกันเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันตัดกันเนี่ยมันตัดมันตัดกัน
มันตอนมันหมายถึงว่ามัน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 ข้ามมันคอสกันอยู่อะครับ
มันคักข้องเกี่ยวกันอยู่
เฮ้ยไม่ถูกกัน อยู่ตรงตัดกันเลยเปิดมากี่ปีแล้ว
ใช่ เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีทำไมเรามาทำของพวกนี้ ตอนแรกทำไมทำร้านอาหาร
ก็เป็นคนชอบทำทำกับข้าวกินเองเป็น
อืม
ชอบดื่มเหล้า
อ๋อสมัยก่อน
ไม่นัก
อ๋อ
ใช่
ดื่มแม็กนักดื่ม
สมัยก่อนเป็นนักดื่มสมัยนี้
ใช่ ครับ ดื่มหนักกว่าเดิมครับ
โธ่
<laughs>
โอ้โห
ก็ยังดื่มอยู่
แทนแทนที่จะรู้รู้ฤทธิ์ของมันนะว่าดีไม่ดีนี่ดื่มแล้วเดี๋ยว
อ่า
เบิร์ดกระโหลกเบี้ยวฮะ
<laughs> ไม่อ่ะ เมื่อก่อนหนูจะหนูพอรู้แล้วเมื่อก่อนนี้คุณผู้ชมพี่หนึ่งก็แบบว่าเฮ้ยเพื่อนไปร้านนู้นไปร้านนี้ไปดื่มไงต้องทำข้าวกินเฮ้ยไปสั่งก็แพงไง
อ่า
เปิดร้านนี่ตอนเนี้ยหนักเลยดื่มเองทำเองกินเอง
น่ะ แล้วนั่นเรื่องจริงด้วยที่คุณพูดเขาเปิดร้านเพราะเหตุผลนี้
ใช่ ใช่ไหม
ใช่ครับก็
จริงเหรอ
เพราะว่าเพื่อนเขากินอะไรแล้วมันก็ไม่อร่อยจอนยังไม่ได้เปิดร้านนะ
อ๋อเหรอ
ซื้อข้าวซื้อของมาแล้วก็หิ้วมาหาไอ้หนึ่ง
ครับ
เดี๋ยวนะซื้อวัตถุดิบเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็หิ้วมาหามาบ้านไอ้หนึ่งนี่แหละมาแล้วเฮ้ยหนึ่ง
ครับผม ครับแล้วก็
ทำกับข้าวหน่อย
อืม
มันก็ทำให้เขากินอยู่เรื่อยๆแล้วแทนที่มันจะพาไปร้านกินอะไรกันไม่ไปมันก็ไปกินแต่ร้านไอ้หนึ่งนี่แหละกินกินกินกันอยู่เนี่ยจนเพื่อนคนหนึ่งพูดขึ้นมาใช่ไหม
บอกว่าเอ่อทำกับข้าวอร่อยทำไมไม่ลองเปิดร้านดูอะไร
เออ ตอนนั้นที่พูดด้วยมันไม่รู้เรื่องแล้ว เฮ้ยพูดอะไรวะเออพอตื่นขึ้นมาถึงจะรู้เรื่องเฮ้ยจริงด้วยมันทำดีกว่าก็เลยเกิดลาบโคราชลุงหนึ่งขึ้นมา ชีวิตทางใครทางมันแต่ว่าถ้าทำอะไรก็ตามทำให้มีสติให้มันรู้ตัวนะเว้ย
ครับผม
วันหนึ่งต้องเลิกวันหนึ่งต้องหยุดต้องเพลาเข้าใจไหม
ครับ
อีกนานไหม
เรื่อยๆครับ <chuckles>
ลักษณะว่าไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีที่สิ้นสุด
อาจารย์ครับอาจารย์ครับอาจารย์ครับ
ไม่ใช่ ก็มันต้องคลุกคลีมันก็ต้องอย่างนี้แหละ
ทางใครทางมัน
ใช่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 
ต่างใครต่างมัน
แต่ว่าทางทางที่ดีที่สุดก็คืออย่าไปข้องเกี่ยวอย่าไปยุ่งเลยมันมันมันไม่
อ่าครับ
work หรอกเพราะว่าจริงๆมันมีความสุขตอนนั้นแหละ แต่ว่าพอหลังจากนั้นแล้วมีความสุขไหม
ก็จริงๆทุกวันนี้ดื่มไม่เยอะครับแจมๆกับลูกค้าไปอย่างเงี้ยครับ
เอ อเห็นไหมเริ่มคันแล้วเห็นไหม ดื่มก็ไม่เยอะหรอกแต่คันแล้วนะฮะท่านผู้ชมครับแต่เมนูที่มาสอนวันนี้ชื่อว่าต้มแซ่บซี่โครงอ่อน
ครับ
อันนี้เขาตั้งใจจริงท่านผู้ชมและที่เขาทำจริงๆเนี่ยคือซี่โครงของเขาเนี่ยต้องอ่อนจริงๆสำคัญที่สุดคือต้องไม่มีกระดูกแข็งเลยแม้แต่นิดเดียว
ใช่ครับ
ต้องไม่ได้เขาเลือกเขาเลือก เขาเลือกตั้งใจเรามาดูว่าเขาทำยังไงมาถึงได้อร่อยและขึ้นชื่อเขานะต้มแซ่บซี่โครงอ่อน จากลาบโคราชลุงหนึ่งนี่ร้านเขานะครับบอกแล้วบ้านๆท่านผู้ชมบ้านเนี่ยนะฮะวันนั้นกินเข้าไปไอเขาแคกเขาแคกเลยนะนี่คือเครื่องทั้งหมดนะฮะซี่โครงอ่อนใช่ไหม
ครับผม
อ้าวว่าไป
ก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นให้พอดีคำครับ
จ้ะ
แล้วก็ ต้ม
เอาไปต้มนานเท่าไหร่
ครับประมาณ ไฟแรงช่วงแรกแล้วก็พอได้สักสิบนาทีน้ำเดือดแล้วก็ลดเป็นไฟกลาง
ครับ
ตุ๋นไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ
ชั่วโมงหนึ่งอันนี้ข่าใช่ไหมครับ
ครับผม ข่าตะไคร้ครับ
ตะไคร้ท่านผู้ชมครับ
ครับ
แต่ระหว่างนั้นหมั่นช้อนฟองทิ้งนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ใบมะกรูดนี่ครับ
ใบใบมะกรูดแล้วก็
หอมแขก
หอมแขกครับ
หอมแขก ใส่ลงไปเวลาเราทำเราก็ทำสดๆอย่างนี้ถูกไหม
ใช่หม้อต่อหม้อครับแล้วก็
ครับแล้วนี่ก็คือ
ซุปซุปก้อนครับ
ครับผมเนี่ยเห็นไหมร้านเล็กๆเลยท่านผู้ชมร้านเล็กๆนะน้ำปลาลงไป
ครับน้ำปลา ครับผมมะนาว
นี่ท่านดูปุ๊บท่านทำได้เลยอยู่บ้านนะฮะ
ครับผมแล้วก็น้ำมะขามเปียกครับ
น้ำมะขามเปียกนะครับ
ครับผม
นี่ครับใส่ลงไปอย่างนี้
แล้วก็พริกป่นครับ
นี่เราคั่วเองวะ
คั่วเองหมดครับ
ถึงว่าสีอย่างนี้แล้วก็ข้าวคั่ว
ครับผม ข้าวคั่วคั่วเองก็
ข้าวเหนียวคั่วก็คั่วเองเหมือนกันคั่วเองครับท่านผู้ชมแล้วก็นี่
คั่วเองครับ ข้าวคั่วแค่ปลายช้อนแล้วก็
เอาแล้วท่านผู้ชมใส่ลงไปแล้วและน้ำที่ใส่ลงไปนี่ก็คือน้ำต้มซี่โครงนั่นละ
ครับผม น้ำต้มซี่โครงครับผม
นั่นละนี่ฮะ เอาไปต้มให้เดือดอีกประมาณ
ประมาณสิบนาทีครับ
ประมาณนิดเดียวเองนะ
ครับผม
แล้วก็ออกมาอย่างนี้ใส่หม้อตามด้วย
ต้นหอมผักชีฝรั่ง
ครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
ต้มแซ่บซี่โครงอ่อนครับ อันนี้เป็นเรื่องแล้วแต่ชอบเลยอันนี้
เฮ้ย อันนี้มีสิทธิ์ทำที่บ้านได้เลยนะเนี่ย
ได้เลยได้เลยคุณอ๋อคือท่านไปหาซี่โครงอ่อนให้มันอ่อนจริงๆอย่างเขาถูกไหม
ครับผม
ต้องเป็นกระดูกอ่อนจริงๆอันนี้เขานั่งมองคุณอ้อกินว่าเอ๊ะทำไมสีจานนั้นมันนั่นอันนั้นมันกินเผ็ดไม่เป็นเลยใส่พริกจิ๊ดเดียว
คืออย่างนี้ครับ ของผมจะมีการ
อ่า
drop พริกลงนิดๆอ๋อ
ไม่นิดนะฮะ drop ลงไปประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ
อืมอย่าไปเชื่อเขา
แล้วก็กระดูกอ่อนต้องอ่อนจริงๆอ่อนล้วนๆเลยแล้วต้องเคี้ยวได้เขาถึงจะบอกว่าของเขาใช่แล้วซี่โครงเขาเขาจะต้องตุ๋นไฟอ่อนๆก่อนสักสิบนาทีก่อนแล้วค่อยๆเริ่มไฟแล้วก็เคี่ยวอยู่อย่างนั้นประมาณหนึ่งชั่วโมงมันช้อนนะต้องต้องมันช้อน
ครับผม
ไอ้ฟองออกให้หมด
ใช่ครับไม่งั้นน้ำมันจะไม่สวย
ขุ่น
ขุ่น
แล้วก็เหม็นคาวด้วย
ใช่ครับ
อย่าไปนึกว่าหมูไม่มีคาวเนื้อไม่มีคาวนะครับมันมีของมันอยู่แล้วนะครับจริงๆมันเปื่อยจากไฟอ่อนๆแล้วมันจะไม่เละไงท่านผู้ชมสมุนไพรที่หั่นก็มีแค่นั้นที่ท่านเห็นอะที่ใส่ลงไปมีแค่นั้นจริงๆนะอย่างอื่นไม่มีมากไปกว่านั้นแล้วครับความอร่อยจริงอยู่ที่นั่นนะฮะและที่สำคัญคือเขาปรุงสด
ใช่
หม้อต่อหม้อครับ มะขามแท้มะนาวแท้พริกป่นอยากใส่เท่าไหร่ใส่เข้าไปเดี๋ยวมีเติมให้ที่โต๊ะข้าวคั่วเหมือนกันยังไม่พอใจจะให้จัดจ้านแค่ไหนก็ว่ากันมาคุณอ๋อครับ
คือมันอร่อยเลยอ่ะผมว่าของผมพอดีมากเลยนะครับมันมีความเปรี้ยวและในความเปรี้ยวมันมีความหอมของความเปรี้ยวอ่ะแล้วก็พริกมันทำหน้าที่ของมันแบบกำลังละมุนไม่ได้หนักเกินไปและไม่ได้เบาเกินไปแต่มันยังทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเออนี่คือต้มแซ่บนะต้มแซ่บแบบครบๆเลยครับ และเป็นการกินกระดูกอ่อนที่ไม่มีกลิ่นของความคาว ชอบเหลือเกินเพราะว่าปกติผมกินแล้วผมจะไม่ค่อยกินหมูเพราะผมกลัวมันคาวแต่อันนี้คือแบบเคลียร์หมดแล้วกระดูกอ่อนคือกระดูกอ่อนจริงๆคุณผู้ชมขออนุญาตใช้มือจับนะเอาเลยอ๋อขอบคุณครับ เป็นไงอนุญาตตัวเอง เนี่ยแบบที่อาต๋อยบอกเมื่อกี้ครับผมก็นั่งสังเกตเอ๊ะทำไมอาเน้นอย่างไรอ๋อนี่คือกระดูกอ่อนหมดเลยนะ เป็นกระดูกอ่อนหมดเลยนี่กินดิบได้ได้กินโชว์แล้วนะแต่เกรงใจเอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อนผมโอเคพี่หนึ่งชอบเลย
ครับผม ครับ
ชอบชอบแต่ของอาสีมันแปลกๆนะไม่รู้
ยังไม่แปลก
ฮะ
ถ้าจะแปลกจริงดูนี่
โอ้ยคุณไตรภพเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือเขาปรุงมาอย่างนี้ แต่ว่าที่ผมบอกท่านผู้ชมแล้วถ้าเราเราชอบแบบไหน
เดี๋ยวอาจจะเพิ่งอา อาจจะเพิ่งใส่เดี๋ยวขอขอลอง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 อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อันนี้ธรรมดาก่อน
อืมยังไม่ได้เราใส่ไป เราชอบแบบไหนเราใส่เข้าไปนี่ครับ
โอ้ โห
ใช่ป่ะ
แล้วแต่คนชอบครับหนูบอกเลยว่าเรื่องความเผ็ดเนี่ย
แล้วแต่คนชอบ
มันแล้วแต่คนชอบนะครับ
หือ
อย่างที่บอกว่า รสชาติถือว่าโอเคแล้วก็ อย่างที่พี่หนึ่งพูดมาพูดถูกครับก็คือ ต้มแซ่บของพี่พี่หนึ่งเนี่ย มีกระดูกอ่อนเยอะมากคือปกติเนี่ยเวลาหนูไปกิน
เฮ้ย
ต้มแซ่บกระดูกอ่อนเนี่ย หนูก็จะเบา เบา
อันนั้นมันพริกนะอา
ไม่ไหวแล้ว
เบาอ่ะ
ทำไมเล่า
อุ้ยอาจะไปแย่งอะไรนะนี่
ไม่ได้น้ำตาลน้ำตาลไม่
ไม่ไม่
นี่นี่
ได้ไม่ได้
หนูแนะนำอา
นี่ครับอันนี้ครับ
ฮะ
แนะนำอา
ไม่ไม่ได้ช้อนมันเปื้อนแล้ว
ตักนี้เลยครับ
อ๋อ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 
ไงเรา
ระวัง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 
ไม่ต้องมายุ่งฉัน
อ่า
ยังไงต่อพี่โก้ ต้มแซ่บเขา
โอ้
ชอบไหม หอม
ดีครับรสชาติดีแล้วอย่างที่บอกว่า ของเขาเนี่ยเลือกกระดูกอ่อนแบบอ่อนจริงๆคือปกติเวลาไปกินต้มแซ่บนะคุณผู้ชมเราก็จะจะควานหาไอ้ไอ้ไอ้ตำแหน่งที่เป็นกระดูกอ่อนอ่ะเข้าใจไหมฮะแต่อันเนี้ยไม่ต้องควานหาทุกชิ้นมีกระดูกอ่อนหมด
ดีอ่ะ
รสชาติดีมากครับรสชาติสุดยอดทำถึงมาก
อืม อืมโอ้ยไก่อร่อย คุณคุณดูเขาด้วยเลยเขาใส่พริกเข้าไปอีกแล้วอ่ะ
จริงป่ะ หนูแนะนำว่าให้เอาพริกกรอกปากแล้วก็ซดน้ำตามอ่ะ เชื่อหนูสิครับ
อืม
เผ็ดพอไหม
อีกนิดเดียวเลิกเลย
อ่ะอ๋อคือเดี๋ยวนะ เลิกนี่คือ เลิกไปรายการจะไปหาหมอใช่ไหม
อย่าเดี๋ยวเวลาหมด
เมา
อืมพี่โก๊ะชิมนี่หน่อย
คุณชิมเลยถ้าไม่อร่อย
พี่หนึ่ง
คุณกับผมก็ไม่ต้องคบกัน
ครับ
ในร้านเนี่ยนอกจากตัวต้มแซ่บอันนี้แล้ว
อ่ะคุณชิม เดี๋ยวก่อนครับคุณอย่าเพิ่งมายุ่งกับผมฮะคุณชิมถ้าไม่อร่อยก็เลิกคบกันไป
อ๋อ
ใครอ่ะ
เลิกครบเลยเหรอเลิกครบเลยเหรอ
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ไม่อร่อยเหรอ
ใครอร่อยอ่ะแต่ว่ามันเผ็ดไป
อร่อยเต็มเต็มจุดเต็มติ่งเราต้องอย่าลืมเราจน เรามีนี่หนึ่งถ้วย
อ่า
ครับผม
เรามีข้าวเหนียวสองสามกระติบ
อ่า
คุยกันจนเช้า
โอ้โห
เดี๋ยวนะคุณเอาข้าวเหนียวมาจิ้มกับไอ้ต้มแซ่บนี่ไม่ได้นะ
เอาแน่นอน
แล้วไม่ได้กินแค่วันเดียวนะครอบครัวมีห้าคนนี่กินแปดวันนะถ้วยเนี่ย
อืม อร่อยมากครับอ่ะคุณจะพูดอะไรจะพูดอะไรต่อ
อร่อยอร่อย
ไปจะถามเขาว่าในร้าน
พูดไปนะครับ
รสชาติดีครับอ่ารสชาติดี
เขานอกจากต้มแซ่บ
อืม
ต้มแซ่บ
ต้มนอกจากต้มแซ่บคุณมีเมนูอื่นๆอีกอันนี้มีอะไรอันนี้คืออะไรบ้างเอ่ย
อ่า
ปลาดุกทอดเกลือครับ
อ่าละ
อ่า
แล้วก็ลาบเป็ด
ลาบลาบเป็ด
ลาบเป็ดสูตรเฉพาะของที่ร้านนะครับ
เฮ้ย อันนี้เป็นไก่ย่าง
เอา
ไก่ย่างโคราชแล้วก็คอหมูย่างครับ ผัดหมี่
อืม
เฮ้ยนี่ผัดหมี่
โคราช
เฮ้ย
เป็นไงคุณโกะ
อืม
ปลาดุกอะไรนะเกลือ
บัง
ปลาดุกทอดเกลือครับ
อ่ะ
อืม
ทำไม
ลองครับ
ลองอะไร
อืม
ลูกทอดเกลือ
อืมตอนนี้ไม่กินอะไรหรอก
คุณจะกินแต่พริกอย่างเดียว
ไม่ใช่ กินอะไรก็ไม่รู้รสแล้ว
เพราะว่า <laughs> ลิ้นชาหมดแล้ว
พูดเล่นพูดเล่น
อ่า
อ่ะนี่คือเรื่องราวของร้านลาบโคราชลุงหนึ่งครับ
ครับ
อือ เออดี
แบบ
ท่านผู้ชมไปเถอะครับนี่นี่ทีมงานทั้งหมดนั่งอยู่นี่นั่งยิ้มแล้วก็นั่งมองว่าโอ้โหเสียดายพริกเสียดายพริกนะฮะไม่ต้องเสียดาย อืม ท่านจะได้ความเป็นกันเองข้อที่หนึ่งข้อที่สองอาหารรสชาติอย่างนี้จริงๆบ้านบ้านแท้ๆโคราชแท้ๆ
ครับใช่ครับ
วันนี้ขอขอบคุณคุณชยุทธขอขอบคุณ ลาบโคราชลุงหนึ่งขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อร่อยแถวนี้ของเราครั้งนี้เราจะพาท่านไปที่ลาดพร้าว
ใช่ครับ
ลาดพร้าว
มันเป็นความพิถีพิถันเล็กๆน้อยๆของคนแต่ตั้งใจทำ
โอ้อร่อย เส้นบะหมี่เขาสั่งทำพิเศษนะครับ
ดีแก่ใจ
แต่ว่าเขาบอกว่ากุนเชียงอร่อยอ่ะกุนเชียงกุนเชียง
เขาบอกเลยครับแล้วทำไมของผมไม่มีกุนเชียงครับ
เนี่ยอันนี้บัวลอยยวน
มันนุ่มมันเนียน
มันอร่อยแบบแตกต่างจากบัวลอยบ้านเรา
ตัวแป้งมันนุ่มมากเลยแล้วมันก็หนึบ
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม